และนี่ก็คือ ATV ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่พันสองร้อย วัตต์ อันแรกของ Bangkok E-Bike เลยครับผม ที่แน่นอนเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการรีสอร์ท หรือจะเอาไว้ใช้ลุยนา ไว้ใช้ในเชิงการท่องเที่ยว คุณสามารถดูถึง ATV ไฟฟ้าคันนี้ เพื่อจะไปทดแทน ATV แบบน้ำมันได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ หนึ่งเนี่ย maintenance ต่ำมาก เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลัง แทนที่เครื่องยนต์โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ moving part หรือว่าชิ้นส่วนที่จะมันสึกหรอเนี่ยมันจะน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลย และที่สำคัญเนี่ยคุณวิ่งเป็นร้อยกิโลเมตร คุณจ่ายค่าไฟเพียงแค่ ห้าหก บาทเท่านั้นเองนะครับ ATV คันนี้นะครับทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่งชาร์จนะครับ คุณจะสามารถขับขี่ขึ้นเขาลงห้วยได้ เพราะว่า ATV ตัวนี้เนี่ยใช้กำลังมอเตอร์ สี่พันสองร้อย วัตต์ แบ่งออกเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ และตัวที่อยู่ข้างหลัง สามพัน วัตต์นะครับผม รวมกันแล้วเนี่ยมันทำกำลังได้ สี่พันสองร้อย วัตต์ สามารถตะกุย terrain ที่มันลาดชัน โคลน ดิน ทราย สบายมากเลย เอาไปลุยได้เลยนะครับ สำหรับสายลุยและสายเข้าป่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เพราะว่าระบบดิสเบรกเนี่ยมีทั้งให้ทั้ง สี่ ล้อเลย และรวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็มีให้ ที่สำคัญเลยคือว่าการเป็น ATV ไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์มันสามารถทดถอยหลังได้นะครับ นั่นก็คือสามารถที่จะเลื่อนกดตัวไปที่ตัว R และคุณก็บิดคันเร่งให้รถถอยหลังได้ สะดวกสบายมากๆเลย น้ำหนักรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผม และก็สามารถที่จะใช้ part common part ต่างๆกับ ATV จริงๆได้ สามารถ service ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ที่อยู่ข้างใต้เบาะเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ตรงกลางทำให้ gravity center ของมันเนี่ยค่อนข้าง balance ที่จะดีเลยนะครับ แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบห้า แอมป์นะฮะ มีทั้งหมด แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า แอมป์เป็นแบตเตอรี่อยู่แยกกัน สอง ก้อนนะครับ สามารถที่จะยก service ได้ง่ายๆ สบายมากนะครับ เวลาชาร์จนะฮะใช้เวลาชาร์จประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ชาร์จเต็ม คุณก็สามารถที่จะไปลุยต่อได้ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณต้องใช้รถ ATV คันนี้ต่อเนื่องเพราะลูกค้าเพราะต้องเช่านะฮะ ก็อย่างที่บอกคุณสามารถที่จะยกแบตเตอรี่มาสลับได้เลยนะครับ ซื้อแบตเตอรี่สำรองเอาไว้ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผม ที่สำคัญเนี่ยนะครับ คันนี้ขับสนุกมากๆเลย ผมได้ลองแล้วนะฮะ ถ้าเรา เคยคุ้นกับ ATV อยู่แล้ว การโยกตัว Body Roll หรือแม้กระทั่งการถ่ายเทน้ำหนักเนี่ย อย่างที่บอกเพราะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ตรงกลางตรงที่ผมนั่งพอดี Center of Gravity ยังถือว่าดีอยู่มากเลยครับผม สนใจ ATV ไฟฟ้าเจ๋งๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยที่ Bangkok E-Bike นะครับ เรามีการรับประกันใช้งาน เรามีการรับประกันแนะนำการใช้งานรวมไปถึงจัดส่งสินค้าตัวนี้ให้ถึงบ้านถึงรีสอร์ทถึงที่ที่คุณลูกค้าจะใช้งานทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เกิดสนใจอยากจะได้จักรยานไฟฟ้า Bangkok E-Bike เราคืออันดับหนึ่งเรื่องการแปลงจักรยานธรรมดาให้เป็นจักรยานไฟฟ้า และมีสินค้าลายไฟฟ้ามากมายเยอะแยะเลยนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยที่ Bangkok E-Bike แอดไลน์มาหรือโทรหาเราครับ แล้วเจอกันที่โชว์รูมของ Bangkok E-Bike ครับผม